ครับก็ขอสวัสดีกับชาวราศีกันทุกท่านวันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสดีอีกครั้งที่ท่านได้มีโอกาสเข้ามารับฟังในช่องของเราอีกครั้ง นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่จะสิ้นลงในไม่ช้าในไม่กี่วันนี้ก็ถือว่าโอกาสดีๆยังเป็นของชาวราศีกันอยู่ในช่วงนี้รวมถึงในด้านของการงานการเงิน ความรักและโชคลาภชาวราศีกันนั้นก็ยังประสบกับความสุขความเจริญทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้สิ่งที่ดีๆก็ยังอยู่กับชาวราศีกัน การทำงานทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับงานส่วนตัวของท่านในช่วงนี้ให้ท่านใส่เกียร์เดินหน้าได้เลยเพราะงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับ เปิดอู่หรือว่าจะทำการออกหรือว่าจะทำการซ่อมแซมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้งานก็จะมาหาท่านโดยไม่ขาดสายจะมีทั้งงานหนักงานเบางานที่ท่านจะต้องทำ บางครั้งบางคราวในเรื่องกิจการงานของท่านนี้ มีถึงกับล้นมือในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวราศีกันทุกท่าน การทำงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านขับรถหรือว่า เปรียบเทียบนะครับถ้าหากว่าท่านขับรถก็ให้ใส่เกียร์เดินหน้าลุยได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหาท่านนั้นล้วนแต่เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น งานที่ท่านทำนั้นไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานที่เข้ามาก็ล้วนแต่นำเงินนำทองมาให้ท่าน จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขสดใส ทำอะไรก็ มีความสุขในช่วงนี้คนในครอบครัวก็รักใคร่กันดีไม่มีการอิจฉาตาร้อนรวมทั้งลูกๆเต้าๆหรือว่าลูกหลานในช่วงนี้ก็ นำความสุขความเจริญมาให้กับท่าน งานบางสิ่งบางอย่างถ้าหากว่าท่านทำจนล้นมือท่านอาจจะได้พวกลูกๆหลานๆนี่เข้ามาเสริมช่วยทำงานให้กับตัวท่าน ให้ท่านได้รับประโยชน์อีกหนึ่งทางการทำมาหากินในช่วงนี้ถือว่า ชาวราศีกันนั้นลุยได้เลย ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรช่วงนี้เงินทองก็จะไหลเข้ามาหาท่านรวมทั้งลูกๆหลานๆจะนำความสำเร็จมาให้กับตัวท่านคือนำงานและนำสิ่งของที่ดีๆเข้ามาหาตัวท่านหรือว่ามาหาคนในครอบครัวในด้านโชคลาภในช่วงนี้ก็พอมีบ้าง ถ้าหากว่าท่านอยากจะลองเสี่ยงโชคดูก็ให้ท่านมองดูตัวเลขที่อยู่ใกล้ตัวของท่านนั่นแหละไม่ต้องไปหาที่ไหน ดูเลขที่อยู่ใกล้ๆตัวนั่นก็คือเลขทะเบียนบ้านหรือว่าทะเบียนรถหรือว่าอายุของคนที่อยู่ร่วมกับเราที่มีอายุมาก หรือว่าท่านผู้เฒ่าชะแลแก่ชราอันนี้เราก็นำเอาอายุของท่านมาเล่นได้ในช่วงนี้ถือว่าโอกาสทองยังเป็นของชาวราศีกันอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านตั้งใจทำ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวท่านให้ท่านลุยได้เลย ในเรื่องของการเงินถ้าหากว่ามีใคร มาขอหยิบขอยืมในช่วงนี้ถ้าเป็นคนที่ไว้ใจได้ ก็ให้ท่าน ตัดสินใจให้เขายืมไปได้เลยเพราะเขาอาจจะไม่บิดพลิ้วอะไรกับตัวเราแต่ในเรื่องถ้าหากว่ามาให้เรา เซ็นสัญญาหรือว่าสัญญาเงินกู้สัญญาทำอะไรไปซื้อโน่นซื้อนี่ให้เราเซ็นสัญญาอันนี้ต้องใส่เกียร์ถอยหลังอย่าไปหลงเชื่อเขาถ้าหากว่าเราหลงเชื่อเขาอันนี้เราจะต้องช้ำใจในภายหลังก็ขอให้ท่านใส่เกียร์ถอยหลังไว้ก่อนให้ท่านมาพิจารณาดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะทำอะไรลงไปในช่วงนี้แต่สำหรับในเรื่องการเงินถ้าหากว่าเราจะให้เขากู้เขายืมอันนี้ก็พอได้เพราะว่าเขาอาจจะเกรงใจเราหรือว่าเขาอาจจะเอาไปแล้วก็ส่งดอกมาให้เราในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการดีเพราะดวงชะตามันบ่งบอกและก็ชี้ว่าชาวราศีกันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดียังมีคนนับหน้าถือตา ไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะเป็นงานเล็กงานใหญ่จะมีคนนับหน้าถือตาท่าน บางคนก็ให้เกียรติให้ ความนิยมชมชอบกับตัวเราบางคนก็ยกย่องให้เรานั้นเป็นผู้นำถ้าหากว่าเราเป็นผู้นำของชุมชนหรือว่าของหมู่บ้านอันนี้เราก็ต้อง ฝึกตัวหรือว่าทำใจเราให้ดีทำใจให้เป็นคนใจเย็นพูดจาเพราะอย่าทำเป็นคนใจ ใจร้อนหรือว่าโมโหง่ายถ้าหากว่าเราเป็นผู้นำชุมชนเราจะต้องทำใจเย็นพูดจาเพราะหวานแต่โดยมากคนที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นท่านก็เป็นคนพูดจาเพราะอยู่แล้วพูดจาหวานท่านก็เคย ทำงานในสิ่งนี้มามากต่อมากแล้วก็มีคนรักใคร่ท่านและก็นิยมชมชอบท่าน บางท่านก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไป ได้ไปเป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่า ตามโรงงานนั้นตัวของท่านก็จะมีคนให้เกียรติกับท่านในช่วงนี้บางคนก็ให้เกียรติได้เป็นผู้นำของ คนในหมู่นั้น ท่านก็จะได้ มีการที่เรียกว่ายกย่องเชิดชูเพราะว่าดวงชะตาของท่านบ่งบอกไปในทางนั้นการพูดการจาของชาวราศีกันก็พูดดีอยู่แล้วพูดเพราะนำซ้ำ ท่านยังเป็นคนใจบุญสุนทานอีกจะตาหาก ท่านชอบทำบุญสุนทานเช้าขึ้นมาท่านก็ใส่บาตรเป็นประจำในช่วงนี้บางครั้งบางคราวบางท่านก่อนจะนอนก็ยังไหว้พระสวดมนต์อีกก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชาวราศีกันในช่วงนี้ แต่ถัดมาถ้าหากว่าพอถึงเดือนมิถุนายน ในช่วงนั้นดวงของท่านก็จะดีขึ้นอีกมากมาย รวมถึงดาวทั้งหลายที่มาอยู่ในจุดเดียวกันหลายดวงคือดาวพระพุธก็จะมาอยู่ในราศีเมษ และดาวพระศุกร์ก็จะมาอยู่ในราศีเมถุนอันช่วงนี้จะทำให้ราศีของชาวราศีกันนั้นมีการเฉิดฉายหรือว่ามีการ ที่เรียกว่าเจิดจ้าดวงของท่านก็จะ เปล่งแสงสว่างจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องคู่รัก คู่ครองอันนี้เขาก็ตามอกตามใจเราเราจะทำอะไรเขาก็ไม่เคยขัดแย้งเขาจะเป็นที่ปรึกษาหารือกับเราในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราจะลงทุนการค้าขายเขาก็ให้กำลังใจเราเขาอาจจะ เป็นคู่หูคู่เคียงข้างกับตัวเราไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็อยู่เคียงข้าง ให้กำลังใจเราอยู่เสมอในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันจะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยบางครั้งบางคราวท่านอยากจะได้สิ่งของที่แพงๆในช่วงนี้ท่านก็จะทำได้เพราะว่าในเรื่องการเงินการทองนั้นท่านมีเข้ามามากมายมีมากกว่ารายจ่ายท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในเดือนนี้ก็ถือว่าท่านอยากได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ใหม่หรือว่าจะเป็นรถป้ายแดงอันนี้ก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่เหลือบาฝ่าแรงของชาวราศีกัน ก็ถือว่าจะอยู่ในจุดยืนที่ดีจะมีคนรักใคร่และนับถือยกย่องท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพ ร่างกายของท่านก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยเป็นไข้กับใคร ล้วนแต่เป็นคนที่มี ศักยภาพที่เรียกว่าแข็งแรงถ้าหากว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวท่านก็จะมีกำลังวังชาที่ดีมีภูมิต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บนอกเสียจากคนที่มีอายุมากอันนี้เราก็ต้องยอมรับในเรื่องของการ เป็นโรคประจำตัวอันที่เช่นความดันเบาหวานหรือไขมันอาจจะเกิดขึ้นได้กับท่านที่สูงอายุแต่สำหรับท่านที่ยังหนุ่มยังสาวก็จะแข็งแรงดีจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยเป็นไข้อะไรนอกเสียจากท่านไปรับเชื้อหรือว่าไปรับ การติดต่อมาจากผู้อื่นอันนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างบางครั้งบางคราวท่านจะออกสังคม เรียกว่าไปทาน ไปงานกินเลี้ยงไปทานเลี้ยงหรือว่าไปสังสรรค์กันอันนี้ให้ท่านระวังอาจจะเป็นบางครั้งบางคราวอาจจะติดหรือว่าอาจจะนำเชื้อโรคมาจากภายนอกเข้ามาสู่ในครัวเรือนของเราก็ได้ให้ท่านระมัดระวังเขาไว้ให้ดี แต่พอถึงเดือน มิถุนายนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับดีดีกว่าเดิมเพราะว่าดวงชะตาของท่านบ่งบอกให้ท่านลุยได้เลยในเรื่องการงานความรักโชคลาภหรือจะเป็นการเสี่ยงโชคอะไรให้ท่านลุยได้เลยในช่วงของเดือนมิถุนายนจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่าน ก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปของเรานี้จงใช้สติแล้วก็ใช้ปัญญาในการที่จะประกอบ อาชีพในครั้งคราวหน้าก็ขอให้ท่านมีความสำเร็จท่านมุ่งหมายหรือว่าท่านประสงค์จะทำอะไรก็จะเป็นความสำเร็จทั้งนั้นในช่วงของเดือน มิถุนายนนั้นก็ขอให้ท่านได้ประสบกับความสุขความเจริญถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายในช่วงนั้นจะเปิดร้านค้าขายก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะวิ่งขายหรือว่าจะตั้งเป็นร้านขายท่านจะได้โชคได้ลาภจะมีคนเข้ามาสนับสนุนทั้งลูกค้าทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่จะเข้ามาหาท่านเพราะว่าท่านพูดจาก็เพราะไพเราะมีคนเข้ามาติดต่อท่านมากมายการค้าขายจึงเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนั้น ก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านทั้งนั้น ในเรื่องอุบัติเหตุก็จะมีบ้างในช่วงของเดือนมิถุนายน ในช่วงนั้นอาจจะมีการที่เรียกว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเล็กๆน้อยๆไม่ว่าท่านจะเดินไปไหนอาจจะไปเหยียบของมีคมหรือว่าของแหลมคม อันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ว่า อย่าประมาทจะเป็นการดีในช่วงนั้น บางทีบางครั้งอาจจะไปเจอสัตว์มีพิษที่มันหนีฝนหนีน้ำเข้ามาในบ้านอาจจะมีเข้ามาหาตัวเราได้อาจจะเป็นพวกแมงป่องตะขาบอาจจะมากัดหรือว่าจะมาต่อยเราในช่วงนั้นให้ท่านระวังก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เล็กๆน้อยๆ ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็โปรดจงใช้วิจารณญาณในการมารับฟังท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ๆก็ขอขอบใจล่วงหน้าไว้ณโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคน สวัสดีครับ